สวัสดีครับ เขยริมฝั่งโขงนะครับ วันนี้ตอนเย็นๆมีปิ้งย่างกันอีกแล้วนะครับ พอดีไปตุลาดนะครับ ไปตุลาด ก็ได้หมึกมานะครับ มาได้หมึกมากิโลกว่าโล 7 ขีดนะครับ พอดีช่วงโปรโมชั่นนะฮะลดก็เลยจัดมาเลยนะครับ ปลาหมึกนะครับ ตอนนี้อยู่บนเตาเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่ครับ อร่อยอร่อยหอมหอมนี่ครับหอมหอมครับ ปลาหมึกปิ้งปลาหมึกย่าง เดี๋ยวเจอน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด เดี๋ยวผมจะไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะครับ นะครับ ย่างมาประมาณสัก 20 นาทีกำลังได้ที่อยู่ชิ้นเดียวนะครับ ปลาหมึกเขาเรียกอะไรนะแม่หางปลาหมึก หางปลาหมึกผมก็ไม่รู้จักด้วยแซ่บสวยเป็นหางปลาหมึกนะครับหางปลาหมึก เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะอร่อยอร่อยแค่ไหน แล้วก็เมนูอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือปลาปิ้งนะครับพอดีเมื่อวานนะครับ ไปหาปลามาได้นะครับ แค่นี้ครับผมพอได้อิ่ม พอได้กิน พอได้หอมๆยั่วน้ำลายเพื่อนนะครับ มาครับทุกคนทุกท่านนะครับ มารับประทานด้วยกันเด้อปลาปิ้ง ปลาหมึกย่างอร่อยอร่อยด้วยกันนะครับ มาครับ มาครับทุกคนทุกท่านนะครับ มารับประทานด้วยกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ เดี๋ยวรอให้สุกก่อนนะ